ยายพามาถอนหญ้าต้นมันค่ะ อันนี้เป็นต้นมันสำปะหลังที่ปลูกไว้ข้างบ้านนะคะ แม่ก็จัดการสั่งร่มค่ะ ร่มที่ติดกับหัวมันช่วยกันทั้งแดดทั้งฝนให้นะคะ เราไม่ต้องใช้มือจับเลยค่ะ แต่ว่าไม่รู้จะใช้ดีหรือเปล่านะคะ แต่เมื่อถอนไปได้สักพักทำไมรู้สึกว่าเอ๊ะเมจิเงียบจังเลย หรือเล่นกับน้องหมาอยู่นะ พอตอนแรกเมจิเล่นกับน้องหมาอยู่นะคะ แต่พอแม่หันกลับมาอีกทีเจอเมจิเล่นโคลนค่ะ
อื้อฮือ
โอ้โห เล่นโคลนไม่พอ
เมจิทำอะไรคะ
ตากฝนด้วยนะคะ
เล่นโคลนเหรอคะ
แถมทำหน้าเหมือนมีความสุขด้วยค่ะ
อืม
โน้
สนุกไหมคะ สนุกไหมลูก
ให้ได้ไหม
โอ้โฮแม่ไม่เล่นค่ะ
ความมีน้ำใจอะเนาะ
อืม
มีการมาชวนแม่เล่นด้วย แต่ไม่ละค่ะ แม่ขอบาย แม่ไม่ชอบเล่นโคลนนะคะ
ค่ะกินอะไรคะ
ไม่กินค่ะ
ค่ะ
ไม่เอาค่ะ
ค่ะ
ไม่เอาค่ะ
ค่ะจ๋า
จ๋าไม่เอา
ค่ะ
เอะ ไม่เอา
เงี้ เงี้เงี้
โอ้โฮ
กินด้วยค่ะ
ก็ว่าทำไมเงียบๆโอ้โฮ
กินเลยค่ะ
ความเงียบนี่มันน่ากลัวจริงๆนะลูกเนาะ
กินเลยค่ะ
โอ้อร่อยมากเลยค่ะแม่ค้า
เอาอีก
อืม
รับบทเป็นแม่ค้าแล้วหนึ่งค่ะ
อืม
มีเรียกเชิญชวนลูกค้าด้วยนะคะ
อันนี้คือเมนูอะไรคะ
รับอะไรดีคะลูกค้า
เมนูอะไร
แม่ค้าร้านนี้พูดเพราะมากๆเลยค่ะ เอาใจลูกค้าไปเลยนะคะ
เมนูอะไรอะคะแม่ค้า
ใครมันจะไปอดใจไหวค่ะ ปฏิเสธยังไงก็ตามตื้อเก่งอยู่ดีค่ะ
โดนัทเหรอคะ
ดูสีหน้าสิคะ
โอ้โฮโดนัทน่ากินเลยนะคะ
อ้อนวอนลูกค้าหนักมาก แม่ยอมใจอ่อนค่ะ
โดนัทโคลนเหรอคะ
รับบทเป็นลูกค้าอีกท่านหนึ่งค่ะ
กินเลยค่ะ
ดูน่ามีความสุขนะคะแม่ค้าสนุกไหมคะ
กินเลยค่ะลูกค้า
อ๋อกินเลยเหรอคะ
ถ้าทุกคนเจอแม่ค้าอ้อนเก่ง
อืมอร่อยมากเลยค่ะแม่ค้า
ขี้ตื้อ พร้อมกับพูดคำหวานๆแบบนี้
โดนัท
ทุกคนจะอดใจไหวไหมคะ
โอ้โดนัทเหมือนปลาร้าเลยนะคะ ใช่ไหมคะ
กินเลยค่ะ
โอเคค่ะ
แม่ให้เมจิเล่นให้เต็มที่เลยค่ะ เล่นเสร็จแล้วก็ค่อยอาบน้ำล้างตัวทีเดียวนะคะ
น้ำสีเขียวเหรอ
แม่ไม่ได้ซีเรียสนะคะว่าน้องจะเล่นเลอะเปรอะเปื้อนอะไรยังไงค่ะ ขอแค่ว่าน้องเล่นได้ มีสมาธิอยู่กับสิ่งที่เล่นนานๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็พอแล้วนะคะ ส่วนเสื้อผ้าอะไรเงี้ยเราซักได้มันไม่เป็นไรเลยค่ะ ไม่ต้องไปดุไปว่าลูกนะคะ เขาชอบเขาทำเขากล้าแสดงออกก็ดีแล้วเนาะ เมจิเป็นเด็กขี้เล่นค่ะ แล้วก็เป็นเด็กที่ชอบแกล้งแม่ด้วยนะคะ อะไรที่แกล้งแม่แล้วทำให้แม่ตกใจหรือว่าหัวเราะได้อะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะชอบแกล้งทำอยู่อย่างนั้นนะคะ ดูสิคะ ดูสีหน้าคนสะใจสิคะ แม่ตกใจเหรอคะ ใครทำโคลนโดนแม่คะ เมจิหรือเปล่า
อังกฤษ
เมจิสนุกไหมคะ สนุกไปเล่นอีกไหม
ไม่ยังอ่ะ
ไม่เล่นเหรอ ทำไมอ่ะ
ไหนแม่ขอดูชุดข้างหลังหน่อยเมจิหันหลังแล้ว
จริงๆ เล่นมันก็ดีค่ะ แต่ว่าฝนตกนะคะ จริงๆ แม่ก็ไม่ได้อยากให้เล่นสักเท่าไหร่หรอกค่ะ
เด็กหญิงโกโกวา
เพราะว่าที่เล่นอยู่นี่ก็คือตากฝนค่ะ
โอ้
กลัวน้องจะไม่สบายนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย
แม่ปัดตกบ่อยอ่ะ
ใช่ ฝนตกบ่อยค่ะ หญ้าก็จะขึ้นเร็วขึ้น ยายๆก็ต้องมาถอนหญ้าแทนที่แม่จะได้ช่วยยายๆใช่ไหม
เหรอ
กลับเป็นว่าไม่ได้ช่วยยายเลยค่ะ
เหรอ
มัวมาดูเจ้าจ๋อจิอย่างเดียวเลย
เหรอ
ใช่ค่ะ เหรอ บ๊ายบาย
ป้าไปแล้วจีทำจีด้วยค่ะ บาย